สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seeson Channel ช่องน้องใหม่ของคนชอบเล่า ก่อนจะเข้าสู่การเล่าเรื่องในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา วันนี้เราไปเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้จะขอเล่าประวัติพระแม่ลักษมี เทพีแห่งความงาม ผู้ประทานพรด้านความรัก โชคลาภ ตามตำนานศาสนาพราหมณ์ฮินดู เชื่อกันว่าพระแม่ลักษมีมีกำเนิดจากฟองน้ำ ในคราวที่เหล่าเทวดาและอสูรกวนเกษียรสมุทรเพื่อทำน้ำอมฤต โดยขณะที่พระแม่ทรงผุดขึ้นมานั้น ทรงประทับนั่งในดอกบัว และในพระหัตถ์ถือดอกบัวด้วย จึงมีอีกพระนามหนึ่งว่า ปัทมาหรือกัมมลา แต่ด้วยขณะที่กวนเกษียรสมุทรนั้น ได้เกิดของวิเศษผุดขึ้นมาตามลำดับได้แก่ พิษ เพชร พระแม่ลักษมี จันทรา ช้าง ม้า วัว และกระบือ ซึ่งพระแม่ลักษมีทรงนำเพชรขึ้นมาก่อน ตามความเชื่อจึงมีความเชื่อกันว่า พระแม่นั้นเป็นเทวีแห่งความอุดมสมบูรณ์และโชคลาภ พระแม่จะประทานทรัพย์สินเงินทอง ความร่ำรวย ความสำเร็จในการทำมาค้าขาย การเจรจาต่อรอง และการประกอบธุรกิจให้แก่ผู้บูชาและประพฤติตนตั้งมั่นบนความดี ในด้านคู่ครอง พระแม่ลักษมีทรงเป็นพระชายาคู่บารมีของพระวิษณุ ไม่ว่าพระวิษณุจะอวตารไปอยู่ในปางใด พระแม่ท่านก็จะอวตารไปเป็นพระชายาของพระวิษณุเสมอ เช่นในครั้งที่พระวิษณุอวตารไปเป็นพระราม พระแม่ก็อวตารไปเป็นนางสีดา หรือครั้งที่พระวิษณุอวตารไปเป็นพระกฤษณะ พระแม่ลักษมีก็อวตารไปเป็นพระนางทาราเทวีคู่บารมีของพระกฤษณะเป็นต้น ด้วยความรักอันมั่นคงของทั้งสองพระองค์ จึงทำให้ผู้คนนิยมมาขอพรให้ได้รับความสมบูรณ์ สมหวังในเรื่องของความรัก ชีวิตคู่ ชีวิตครอบครัว ตามคติความเชื่อของชาวอินเดียเชื่อกันว่า พระแม่ลักษมีทรงเป็นเทวีแห่งความงาม และทรงงามเลิศกว่าเทวนารีใด โดยมีรัศมีแห่งพระองค์แม่นั้น เป็นประกายเปรียบเสมือนสายฟ้า และกลิ่นหอมจากพระวรกายของพระแม่นั้น ประหนึ่งกลิ่นดอกบัวส่งกลิ่นหอมไกลไปหลายร้อยโยชน์ สัญลักษณ์ประจำพระองค์พระแม่ลักษมีที่ทรงถือให้เห็นกันบ่อยที่สุดก็คือดอกบัว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำของพระองค์ และมักจะทรงถือไว้สองดอก หรือไม่ก็ทรงถือหม้อน้ำพระหัตถ์หนึ่ง อีกพระหัตถ์หนึ่งหงายลงสู่พื้น มีเหรียญทองโปรยปรายลงจากกลางพระหัตถ์ หรือไม่ก็ทรงเทเหรียญทองออกมาจากในหม้อ ซึ่งนั่นเป็นที่มาของความเชื่อว่าพระแม่เป็นเทวีแห่งโชคลาภและความร่ำรวย บางครั้งก็ทรงศาสตราวุธเป็นจักร อันบ่งบอกความหมายถึงพระวิษณุพระสวามีนั่นเอง พาหนะประจำพระองค์พระแม่ลักษมีก็คือช้าง เพราะคนอินเดียถือว่าช้างเป็นสัญลักษณ์แห่งบุญญาธิการ พลังอำนาจและความมั่งคั่งร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ และการประสบความสำเร็จในชีวิต นอกจากปางทั่วไปแล้วยังมีปรางอื่นๆของพระแม่ เช่น ธนลักษมี เทพีแห่งความมั่งคั่ง คชลักษมี เทพีแห่งความเจริญรุ่งเรือง วิชัยลักษมี เทพีแห่งชัยชนะ และสันทนลักษมี เทพีแห่งบุตรเป็นต้น เครื่องสักการะที่นิยมนำมาถวายได้แก่ ดอกบัวสีชมพู ธูปหอม เทียนหอม ของหวานและเงินทอง เป็นต้น สถานที่ที่เป็นที่นิยมในการสักการะพระแม่ลักษมีที่สำคัญในประเทศไทยมีหลายแห่ง เช่น ห้างเกสรวิลเลจ วัดพระศรีมหาอุมาเทวี หรือวัดแขก วัดวิษณุยานนาวา วัดเทพมนเทียน วัดไผ่เงินโชตนาราม เป็นต้น บทสวดบูชาพระแม่ลักษมีนิยมสวด 8 จบ หรือ 108 จบ ส่วนการขอพรจากพระแม่ลักษมี วิธีการขอพรที่นิยมทำกันคือ ควรสักการะและสวดบทบูชาพระพิฆเนศก่อนบูชาพระแม่ลักษมี ตามความเชื่อของศาสนาฮินดู การบูชาพระพิฆเนศก่อนเป็นสิ่งสำคัญ เนื่องจากพระองค์ทรงเป็นเทพแห่งการขจัดอุปสรรคและนำโชคลาภ การสวดบทบูชาพระพิฆเนศจะช่วยเปิดทางให้คำอธิษฐานถึงพระแม่ลักษมี ประสบผลสำเร็จ ควรอธิษฐานด้วยความบริสุทธิ์ใจ โดยระบุชื่อนามสกุลและที่อยู่ให้ชัดเจนก่อนการขอพร จากนั้นขอพรอย่างชัดเจน ที่สำคัญต้องมีความเฉพาะเจาะจงในเรื่องที่จะขอพรมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ การแต่งกายเพื่อมาสักการะองค์พระแม่นั้น ควรแต่งกายด้วยชุดสีสดใส เช่น สีแดง ชมพู ส้ม หรือสีสดใสอื่นๆ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล และเป็นการเคารพองค์พระแม่ นอกจากนี้ยังเชื่อกันว่า ควรแต่งหน้าทำผม ดูแลตัวเองให้สวยงาม สะอาด เรียบร้อย เพื่อให้พระแม่ลักษมีเอ็นดูนั่นเอง คลิปนี้ก็จะขอกล่าวถึงพระแม่ลักษมีเพียงเท่านี้ ขอให้พระแม่ลักษมีประทานพรให้ผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน สมหวังทั้งด้านความรักโชคลาภนะคะ สุดท้ายขอขอบคุณที่รับชมรับฟัง และหากมีข้อผิดพลาดประการใด ผู้จัดทำต้องขออภัยมาณที่นี้ ท้ายที่สุดฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ